ผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเอาเพนียดเถรกวาดลานมาให้ชมกันอีกหนึ่งใบนะครับวันนี้เร่งสุดๆทั้งวันนะครับนะจนไม่มีเวลาพักเลยพักผ่อนเลยนะครับก็ ออกเวรมาสองโมงเนาะออกเวรมาสองโมงปุ๊บก็ลุยกันทั้งลูกทั้งใบเลยนะครับเมื่อวานก็คือทำได้หน่อยนึงแล้วนะครับวันนี้ก็มาสานต่อแล้วก็ ตอนนี้เสร็จหมดละนะชานเสร็จหมดละนะครับเหลือแต่แค่ทำประตูแล้วก็ใส่ไข่พรุ่งนี้ก็ใส่ไข่แล้วจะมาให้ชมกันอีกหนึ่งอีกหนึ่ง คลิปนะครับผมนะวันนี้ผมเอามาให้ชมตอนนี้กันช่วง ลักษณะแบบนี้ก่อนเนาะ <laughs> นึกไม่ออก <laughs> นะครับนะบางคนว่ามันมันมันอารมณ์ดีโอเคอารมณ์ดีสนุกสนานก็คือเราสนุกกับงานนะครับเราสนุกกับงานแล้วเราจะมีความสุขนะครับเวลาที่เราทำงานเสร็จปุ๊บเราเอาสินค้ามาให้ลูกค้าชมนะครับแล้วเรามีความสุขนะครับกับสิ่งที่เราทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเอาเอาสินค้ามาให้ลูกค้าชมเนี่ย คือเราสบายใจละว่าเออวันนี้เราเรามีสินค้าให้ลูกค้าแล้วนะครับนะเราสบายใจตรงนั้นแล้วงานเราก็เสร็จไปหนึ่งอย่างละพรุ่งนี้เราก็เริ่มงานใหม่นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นเถรกวาดลานนะครับคนนะเถรกวาดลานนะครับ แกะลายให้หมดนะครับนะฮะ นะครับอันนี้แกะลายพญานาคนะครับผมนะ ตรงนี้ก็แกะลายกนกลายไทยให้นะครับน้ำหนักเบานะครับคอนเป็นคอนไม้สแกเครือเขาพันนะครับผม นะฮะตรงนี้แกะลายให้หมดนะครับนะตรงคลิปหลังพญานาคแกะลายเก็บรายละเอียดให้หมดนะครับตรงปลายช้างนะครับหางพญานาคนะครับก็จะแกะลายกนกลายไทยให้นะครับนะ นะครับนะคันฟาดก็จะเป็นคันฟาดเหล็กนะครับคันฟาดเหล็กแล้วก็จะเส้นเล็กนิดหนึ่งนะครับ นะเพื่อน้ำหนักเขาจะได้เบาเนาะถ้าเกิดว่าใช้เส้นใหญ่นะ สปริงแข็งปุ๊บมันจะตบมาด้วยความแรงเผลอๆปลายคันฟาดอ่าอกพเนียดของเรานะจะหักเนาะผมเลยเน้น เพราะว่าช่วงระยะเขาแค่สามสิบเซนนะครับ ช่วงระยะเขาแค่สามสิบเซนไม่จำเป็นต้องใช้ลวดคันฟาดเส้นใหญ่นะครับเพราะว่ามันเป็นการเพิ่มน้ำหนักของพเนียดโดยเปล่าประโยชน์นะครับนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันมันใหญ่ปุ๊บมันก็จะเพิ่มน้ำหนักให้มันให้มัน หนักขึ้นเนาะแล้วก็ เถรกวาดลานนะคือคันฟาดเขาระยะสั้นนะครับเวลาที่เขามาวางอยู่ตรงนี้นึกออกไหมครับเวลาที่เราขึ้นคันฟาดเนาะ เราใช้เส้นใหญ่ปุ๊บเนี่ย มันก็จะดูแบบ ผิดสังเกตหรือแบบที่ว่าเทอะทะนิดหนึ่งเนาะตามภาษาบ้านๆนะครับนะอันนี้แกนสปริงก็กลึงนะครับผมนะตรงทุกอย่างนะครับแกะรายละเอียดให้หมดเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับรายละเอียดจะเห็นเห็นเห็นเป็นเงาเงาเห็นไหมครับนั่นก็คือรายละเอียดตรง คลิปหลังเขานะครับตรงลายท้องนะครับก็แกะให้หมดนะครับนะ เนาะนะนะครับอ่ะปลายช้างนะแกะลายกนกลายไทยให้เหมือนกันนะครับนะ พญานาคเขาจะอ่อนพลิ้วอ่อนไหวนะครับนะเหมือนกับเขามีชีวิตชีวาจริงๆนะครับเวลาเราดูแล้วมัน เกิดความรู้สึกว่าเออเราหลงไหลนะข้างอ่ามันจินตนาการไปละนะฮะประมาณนั้นนะถ้าเกิดว่ามันแข็งๆเนี่ยมันขาดความ อ่อนไหวอ่อนพลิ้วเนาะมันก็จะดูแบบทำให้เราดูน่าเบื่อไวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะที่อ่อนอ่อนพลิ้วอ่อนไหวอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบไม่น่าเบื่อนะครับนะนะ และสีสันของเขานะตรงตรงที่เป็นสีขาวเนี่ยคือเป็นเนื้อไม้ของเขาเลยตัดกันโดยธรรมชาติเลยเราไม่ต้องไปตกแต่งมันเลยนะครับนะนะ มันเกิดลายธรรมชาติไปเลยนะครับนะ เกิดความคลาสสิกไปอีกชนิดอีกแบบหนึ่งนะครับนะ เก็บรายละเอียดให้หมดนะครับนะ เนาะเก็บรายละเอียดให้หมดนะครับ นะครับ ผมจะเก็บรายละเอียดให้หมด นะครับ นะ ตรงตรงใต้ท้องนี้ผมก็แกะให้หมดนะครับใต้ท้องนะ นะครับเก็บให้หมดนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สี่พันสองร้อย รวมส่งนะครับ สี่พันสองร้อย บาทรวมส่งชุดใหม่จะเป็นราคา สี่พันเจ็ดร้อย นะครับเพราะว่าค่าลวดค่าส่งค่าอะไรก็ ปรับขึ้นเนาะผมก็ต้องปรับขึ้นตามนั้นนะครับนะ อันนี้มาดูระบบกลไกกันเนาะก็จะเป็น นะ สปริงเขาจะดันอยู่แบบนี้เนาะคอนเขาจะสูงอยู่ ประมาณหนึ่งฝ่ามือหรือประมาณหกนิ้วนะครับนะแล้วแต่ของแล้วแต่สูตรหรือว่าเทคนิคของแต่ละช่างแต่ละอาจารย์ของผมคือจะฟิตประมาณนี้เลยนะครับผมนะประมาณหนึ่งฝ่ามือไม่ว่าจะเป็นคอนคอนกลางนะฮะคอนกลางก็หนึ่งฝ่ามือนะครับผมหรือ เถรกวาดลานก็จะหนึ่งฝ่ามือความสูงของคอนนะครับเพราะทำไมล่ะครับถึงถึงเน้นเป็นหนึ่งฝ่ามือ หรือหกนิ้วหรือประมาณนั้นเนาะก็คือหนึ่งเวลาที่เรามองไปไกลเนี่ย เวลาที่เราขึ้นคันฟาดแล้วเราเอานกไปต่อแล้ววางแล้วแล้วเราไปวางไว้บนกิ่งไม้เวลาที่เรามองมองไกลๆไป เราจะเห็นว่า คอนเขาจะเด่นนะพอคอนเด่น ได้เปรียบละครับทีนี้นกมันเห็นเห็นคอนเด่นปุ๊บ แล้วคอนไม่สูงไม่ต่ำจนเกินไปกับนกต่อ นกจะเข้าไวเพราะอะไรเพราะเขาได้เปรียบนกต่อเขาจะเข้าโจมตีได้ไวแต่ตราบใดที่นกป่าเสียเชิงนกต่อจะนานเข้าฮะเราสังเกตดูจากนกป่าเห็นไหมครับก่อนที่เขาจะมาตีนกต่อเราเขาจะมาจากที่สูงแล้วค่อยไล่ลงมานะครับเวลาที่เขาพอพอมาอยู่ในระดับเสมอกับนกต่อปุ๊บนะฮะ เขาจะวนไปวนมานะครับถ้าคอนไหนที่เขาได้เปรียบปุ๊บเขาจะโดดเกาะทันทีนะครับนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือนกตัวนั้นก็ต้องดุดันพอสมควรนะครับนะถ้าเกิดว่านกมันไม่ดุไม่ดันหรือว่านกรู้บางทีมันก็ระแวงนะนกก็ระแวงก็มีนะครับผมนะอันนี้ทีนี้ นะ คันฟาดเขาเล็กนะครับเห็นไหมครับนะคันฟาดเขาเล็กแล้วไวมากนะครับนะ จะไม่เหมือนกับ คอนคอนกลางเนาะคอนกลางเขาจะใช้ลวดเส้นใหญ่นิดหนึ่งนะครับแต่เขาก็เร็วนะเพราะว่าอยู่ที่การควงสปริงนะครับอยู่ที่การควงสปริงว่าเราจะควง กี่รอบนะครับส่วนใหญ่ของผมก็ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม รอบต่อข้างนะครับแล้วแล้วแกนสปริงที่ผมควงนั่นก็คือตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ให้ อธิบายนิดหนึ่งนะครับก็คือช่วงเนี้ยผมจะใช้นะฮะคือจากตรงนี้มาตรงเนี้ยประมาณสองเซนนะครับสองเซนก็คือ ใช้ลวดเดี๋ยวนะครับผม เอาเทคนิคมาบอกเลยเนาะจะได้ไม่ต้องเปลืองลวดกันนะครับ บางครั้งนะเมื่อก่อนนะครับผมก็ตัดแบบ เผื่อไว้ก่อนนะตัดเผื่อไว้ก่อนพอนี้พอเผื่อปุ๊บที่มันยาวเกินเราเสียลวดไปไม่ใช่น้อยๆนะครับ เราต้องคิดดูว่าเราทำนักกี่ลูกนะลูกนึงเราตัดทิ้งไปข้างละสิบเซนสองข้างเป็นยี่สิบเซนแล้วแล้วทีนี้มันกี่ลูกอ่ะ เปลืองลวดนะครับในนี้ลวดที่ผมใช้นะครับก็ที่ที่ควงอยู่นะครับความยาวเขานะครับประมาณ เจ็ดสิบเซนนะเจ็ดสิบเซน นะเพราะผมใช้แนวกระเบื้องนะตกโต๊ะนี้เป็นแนววัดไปเลยก็คือเจ็ดสิบเซนข้างละเจ็ดสิบเซนสองเส้นนะครับเราจะควงข้างละสองเซนข้างละสองเซนก็คือตรงนี้นะครับนะ นะสองเซนนะครับนะสองเซนเข้าไป นะครับฉะนั้นตัดลวดอยู่ที่เจ็ดสิบเซนเจ็ดสิบเซนเขาจะเหลืออยู่พอดีเห็นไหมครับเจ็ดสิบเซนเขาจะเหลือมาพับไว้ตรงนี้ด้วย นะครับนะเราจะได้ไม่ต้องเปลืองลวดละทีนี้นะเอาเอาเทคนิคมาบอกกันเนาะทีนี้คันฟาดของผมก็จะเป็นคันฟาดเส้นเล็กนะครับเขาจะไวนะ นะครับเขาจะไวนะครับนะไว ละครเขาก็หน้าโดดหน้าเกาะนะครับดูนะครับผมนะเวลาที่เรามองแนว สมมุติว่าเราเป็นนกแล้วกันเนาะเรามองด้านหน้าเนาะ เนาะพอสมมุติว่าเราเป็นนกปุ๊บเรามองด้านหน้าปุ๊บเราอยากเราก็อยากจะเข้าไปโจมตีนกนกที่อยู่ในกรงละนะครับเพราะเราถือว่าเราได้เปรียบละเราสูงกว่าละนะครับนะ ห่างใบนี้ก็จะอยู่ที่ สี่พันสองร้อย นะชุดใหม่ก็จะเป็นอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับเมื่อกี้ก็มี เอฟ ซี โทรเข้ามากันเรื่อยๆนะครับนะผมก็ต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมที่ที่อ่า ไม่ทอดทิ้งกันเนาะก็ยัง มาเป็นกำลังใจนะครับผมก็พร้อมที่จะ ทำคลิปแล้วก็เอามาเสนอมาให้ความรู้มาแบ่งปันกันบางครั้งบางคราวก็มีเทคนิคดีๆหรือประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างก็เอามาแบ่งปันกันผมว่าอาจารย์ทุกคนก็มีประสบการณ์เหมือนๆกันนะครับแต่บางท่านก็เขาอาจจะ ไม่ได้เอามามาเอามามีเวลาเอามาแบ่งปันกันแต่วันนี้ผมก็ถือว่าเอาคลิปในแต่ละคลิปทำในแต่ละคลิปนะเอามาแบ่งปันกันนะครับเพื่อจะได้มีการสืบสานกันต่อไปนะครับและวงการนกเขาก็จะได้อยู่อยู่คู่เมืองไทยตลอดไปนะครับแล้วก็เด็กรุ่นลงรุ่นหลังเผื่อจะได้เข้ามาศึกษา ได้ความรู้ไปก็สามารถที่จะ นำความรู้ตรงนี้ไปสามารถสามารถที่จะนำไปประกอบสัมมาอาชีพได้เลี้ยงชีพได้หรือทำขายสร้างรายได้ได้นะครับผมไม่ห่วงวิชานะครับก็อยากให้เป็น แนวทางเนาะเอาความรู้เอาเทคนิคประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างมาแบ่งปันกันไปนะครับผมอันนี้ นะ ก็พรุ่งนี้ใส่ข่ายนะใส่ข่ายเสร็จก็จะกลึงหัวเส้านะครับแล้วก็จะส่งไปให้ก่อนแล้วเหลืออีกสองใบนะครับสองใบก็คือเป็นพญานาคคอนกลางเนาะ พญานาคพญานาคคอนกลางสองชานกับสุวรรณหงษ์นะครับก็จะทยอยจัดส่งไปนะครับอันนั้นส่วนพระเนตรสองหน้าสองทางตัวนั้นจะอยู่ราคาจะอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย รวมรวมส่งนะครับ ห้าพันสองร้อย บาทรวมส่งนะครับพร้อมหัวเส้าด้วยก็จะเป็น ห้าพันสี่ร้อย บาทรวมส่งนะครับสองใบก็ หมื่นหมื่นหมื่นสี่ร้อยละเนาะ <laughs> เห็นยอดเงินแล้วโอ้โหสบายใจ <laughs> แต่ทำงานใช้หนี้เขาครับ <laughs> ช่วงนี้ เพราะว่าลูกค้าเขาลูกค้าเขาโอนมากันหมดแล้วนะนี่ก็เหลือทีนี้ก็มีอย่างเดียวก็คือมีหน้าที่อย่างเดียวคือทำใช้หนี้เขานะเพราะลูกค้าเขาโอนมาหมดละนะครับอันนี้ก็อีกหลายท่านนะครับนะร้อยตำรวจโททวีสินอะไรอีกนะก็มีสามารถยิ้มละไมของพี่อุบลของลุงเสวยของเอ่อ พินเนาะพินโคราชแล้วก็อะไรอีกหลายที่นะครับนะก็จะทยอยจัดส่งไปแล้วก็นะงานปกตินะครับงานปกติราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทก็จะทยอยจัดทำจัดส่งไปนะครับจะพรุ่งนี้ก็จะทำของคุณ ธนาการนะครับแล้วก็จะเป็นของ ทีมงานสิงห์บุรีเนาะแล้วก็คือโทรคุยกันอยู่เรื่อยนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ลวดก็ขาดละไม่มีละก็คือเพิ่งเมื่อเมื่อกี้ก็เพิ่งโทรไปสั่งทาง ทางทางนู้นเขานะก็แล้วก็จะทำของคุณอะไรนะ พี่สมพงษ์เนาะของพี่สมพงษ์นะครับอีกหลายท่านเลยนะครับเป็นงานปกติผมจะทำไปเรื่อยๆนะครับสลับกับงานตัวนี้นะครับแล้วก็ของ พี่อะไรนะที่ที่เพิ่งเพิ่งส่งไปเนาะที่เป็น พญานาคนะครับเป็นคอนกลางนะครับตัวนี้ก็จะทำคอนคอนบนเนาะคอนบนสุวรรณหงษ์นะครับนะ ก็ ลูกค้าเขาก็โอนเงินมาหมดละนะก็ช่วงนี้ก็คือ เรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับเราจะรีบร้อนไม่ได้เพราะมันเป็นงานชิ้นเล็กนะครับนะงานชิ้นเล็กปุ๊บจะต้องใช้ความ ละเอียดอ่อนในการแกะนะครับเราจะแกะแบบ ขอไปทีมันก็ไม่ได้นะครับนะยังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กันนะครับคอมเมนต์กันใต้คอมเมนต์กันว่างๆไปตอบคอมเมนต์ กันนะครับนะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับผมครับสวัสดีครับผม